สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผม แล้วเราก็กลับมาอยู่ในเกม Minecraft กันอีกเช่นเคย เพิ่มเติมคือเรามี mod ใหม่เข้ามา อืมหวัดดีหน่อยหวัดดีเพื่อนใหม่หน่อยพวก โอเคขอบคุณครับ มา อุ้ย ก็พอดีมันเพิ่งไปเจอ mod นี้มา ซึ่งน่าสนใจมาก ก็แง่ละ <laughs> โอเค สักครู่นะ อ่ะโอเค อ่ะพอดีมันเป็น mod Lobotomy เนาะ น่าสนใจดีก็เลยเอามาลงเลย ก็คือ mod ที่ผมใส่มานี่คือผมสร้างเอ่อ map ใหม่มาก็ คือผมจะเอาลบบางส่วนออกก็คือเป็น add-on ซอมบี้กลายพันธุ์ แล้วก็ปืน ให้มันเอาใส่มาแค่ mod สองอันก็เป็นซอมบี้กลายพันธุ์แบบจริง ๆ แบบเป็นบอส แล้วก็ add เป็น mod อนอ Lobotomy อ่ะเออ นี่ก็อีกตัวหนึ่งละ แต่ปิดไว้ อย่าเปิด แม่งร้าย ตีดีโคตรแรงเลย อ่า จริงๆมันมีสองอัน แต่ผมเอามาอันเดียวฮะ เกิดเอามาสองอันนี่คือมัน เดี๋ยวแม่งตีกัน เดี๋ยวมันไม่สมบูรณ์ คือเอามาทีละอันก่อน เดี๋ยวแม่งมั่ว โอเค สักครู่ โอเค thank you สักป๋อง อีกสักป๋อง โคตรแจ่มอ่ะ <laughs> เออ ดีจริงๆ จะดีกว่านี้ถ้าเป็น เอ่อ กระป๋องแบบรสองุ่นนะนะ มันให้โคตรแจ่มเลย เอารสองุ่นเนี่ย มึงมาอีกแล้วเหรอ กูจำได้ว่ากูเพิ่งจะตัดหัวมึงไปไม่ใช่เหรอ มึงมาอีกแล้วเหรอ เออดี มาก็ดีละ เพราะกูว่า เพราะว่ากูนั้นจะได้เอาเชือกฟรี รามาคงไม่ว่าเลยนะถ้ากูขอฆ่าเจ้านายของมึงอะ เจ้าของเนาะ เพราะมึงมัน drop เชือกฟรีอะ เอามานี่ แลกของมันไม่คุ้มกับมันด้วยซ้ำ อืม สักครู่นะ โอเค ก็วันนี้เราจะมาทำอะไรกันดี อยากจะทดลองปืนนะ แต่พี่เกียร์เขาไม่อนุญาต อีกอย่างหนึ่ง เอ๊ะจะว่าไปไอรอนกอเลมไปไหนแล้วนะ อ๋อจำได้ละ อยู่นี่ไง <laughs> ไปคุยกับรากมะม่วงเรียบร้อย คือไอ้ที่มันกลายเป็นอย่างนี้ เพราะว่าไปเพิ่งจะไปบวกกับ skeleton มาสองตัวแบบกลายพันธุ์นะนะ เนี่ยมันอยู่ในนี้เลย เศษซากมัน คือกำจัดไปบางส่วน ถ้าเกิดมันยังอยู่ครบนี่แม่งรวมร่างใหม่แน่นอน โคตรเหี้ยเลย แต่มันไม่ได้ตายกับไอ้พวกพวกนี้หรอก มันตายเพราะพี่แกนั่นแหละ แม่งยิงทีโคตรแรง และชาวบ้านก็หายไปบางส่วนก็เพราะพี่แกนี่แหละ ไม่ใช่ความผิดพี่แก เพราะ iron golem มันไปตี ทุกครั้งที่มีคนไปทำ damage กับพี่แกนี่คือ พี่แกเขาจะยิงไปหนึ่งนัด และบางทีไม่ คือบางทีมันจะยิงไปโดนลูกหลงใครบางคนอ่ะ คือมันยิงทะลุ สมกับชื่อจริงๆ ให้ตายเถอะ มึงเข้าไปทำอะไรในนั้น กูจะว้ากวนตีนแล้วมึง เฮ้ย ดีงามจริงๆ กูต้องคราฟดาบใหม่เลย ไอ้เวน อาหารมีเยอะแต่ไม่เอาอะ เอาจากตู้กดน้ำนี่แหละ และพิเศษอย่างหนึ่งของ Mod นี้คือ คนไทยเป็นคนสร้างอะ <laughs> ผมนี่อย่างชอบเลยคนไทยสร้างเนี่ยนะ แค่แค่นี้ตรงเนี้ย ดูดิ <laughs> โอ้โห ไม่บอกไม่รู้นี่คนไทยอ่ะ โอ้โห ชัดเจนไหมล่ะ ตัวอักษรโคตรชัดเจน เนี่ย ไอ้บน ไอ้ข้างบนขวาเนี่ย บนขวานี่ยังบ่งบอกชัดเจน TH กูชักจะเริ่มรำคาญมึงแล้วนะ โอเค เดี๋ยวเก็บไว้ก่อน ว่าจะลงไปหาเหล็ก อ่า เอาครับ อะไรดี เหล็กสะสมไว้ก่อน เอาว่าจะเก็บไว้ ไอ้ตัวนี้คือผมเปิดมันได้นะ แต่ไม่เอา เดี๋ยวพอเปิดมาปุ๊บ เดี๋ยวแม่งเข้าโหมดทำความสะอาด ถ้าใครเล่น Lobotomy และรู้จักตัวนี้ดีก็จะเข้าใจดีว่าโหมดทำความสะอาดมัน มันเป็นยังไง โหมดทำความสะอาดนี่ที่ว่านี่คือโคตร อ่ะ พูดไม่ออกเลย โอเค ว่าจะลงถ้ำหาเหล็กเพิ่มหน่อยแล้วกัน รู้สึกว่าเหล็กเก็บนี่ค่อนข้างจะน้อย ก็ขาดแคลน โอเค เอามา สองอัน ดาบ โอเค พร้อม กระป๋อง เกราะไม่ต้องอ่ะ แม้จะมีเหล็ก แต่เรามีกระป๋องที่แม่งบัฟให้โคตรแจ่มเลย เอามาเยอะๆเลยก็ดี เอาเชือกไปเก็บ เดี๋ยว อีกอันอยู่ไหน จำได้ว่ามันมีสองอันนี้ อ่า อยู่ไหนเนาะ อ๋อ นั่นไง โอเค เดี๋ยวเอาของไปเก็บแล้วก็จะไปหาถ้ำกันเลย ช่างหัวชาวบ้าน กูละหาชิบหายมึงจะอึดไปไหนเนี่ย กูตีดาทีนี่ดาบพังเลยเหรอ โอ้โห มึงทำจากอะไรนี่ โอเค เดี๋ยวเอากระป๋องไปด้วย เอาไปสัก เอ่อ ห้าอันแล้วกัน ถ้าโชคดีก็จะได้ เอ่อ รสองุ่น มันให้บัฟสองอันและดีกว่าด้วย อ่า ห้าอันก็พอแล้วมั้ง โอเค ได้แต่ฮิว ก็ดีละ ฮิว ฮิวสองนี่พอได้อยู่ ห้าอัน บัฟอึดแค่อันเดียว โคตรคุ้ม ป่ะ อืม ถ้าจำไม่ผิดตอน ไอ้เหี้ยมึงนั่งโคตรน่ารักเลยเนาะ เอ่อถ้าจะไปตอนเดินแถว เดิน ฟาร์มเอ่อเบอร์รี่นี่เหมือนจะจำได้ว่าเห็นเคยเห็นมันอยู่แถวนี้อ้าใช่ไหมน่ะนะ ใช่ปะ อ่าใช่จริงๆด้วย แต่ก่อนอื่นเลย อืม พกเบอร์รี่ไปด้วย เผื่อหิว สองอันยังไม่พอ ไปสักสี่เลย โอเค มันจะพอแล้วล่ะ ขอแค่อย่าเพิ่งเจอพวกกลายพันธุ์ ส่วนใหญ่เจอเจอบ่อยในถ้ำก็น่าจะเป็นโครงกระดูกนะมั้ง อย่างเชี่ยเลยไม่มีโอกาส drop ตามธรรมชาติด้วยนะไอ้พวก กลายพันธุ์แบบบอสเนี่ย แค่โครงกระดูก creeper เหรอแล้วไงวะ เอ้ยนั่นตะกี้เหล็กนะไอชิบหาย จะทำอะไรเหล็ก มึงเอาท็อตกูไปได้แต่ว่ามึงอย่าทำอย่าเอาเหล็กกูไปโอเค เหล็กกูยิ่งต้องการอยู่คือไม่ได้ใส่ mod อันนั้นมาบอกไอ้ซอมบี้แบบ drop ทีแม่งเหล็กออกมาเป็นกองเลยเนี่ยเป็นร้อยอันนั้นโกงเกินไปเลยเอาออก อีกอย่างมันก็อยู่ยากพอแล้วมั้งแค่ระดับ hard เนี่ยยิ่งเกิดรัวๆอยู่ เออฟาร์มเหล็กฟาร์มถ่านด้วยถ่านยิ่งขาดแคลนอยู่ตอนเนี้ยเอาไป craft เป็นท็อตหมดคือแบบ รีบอ่ะคือไม่ได้ทำคลิปสักโคตรนานก็เลยต้องรีบลงหน่อยละ อ่า ไม่มีละโถโถโถ งั้นก็เก็บ เก็บไปด้วยเอา มาเก็บ แล้วก็ไปหา ชิบหายละ มืดไวแท้ ทำไมมึงมืดไวอย่างนี้เนี่ยเฮ้ยชิบหายละชิบหายละ เอ้ย ตายแล้วตายแล้วตายแล้วแม่งมืดละแม่งมืดละ รีบกลับด่วนเลยรีบกลับด่วน ชิบหายซอมบี้แม่งมาละ แม่งตีประตูบ้านคนละเนี่ย พูดถึงตีประตูบ้าน ไอ้ Little Helper แม่งก็ตีประตูบ้านได้นะแม่งตีอย่างเร็วพังเลย เอาไปลองทดสอบดูแม่งอย่างน่ากลัว ตีก็แรงด้วยเขาเข้าเขาเข้าใกล้จริงๆนี่คือแบบ one shot อืมเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยพูดคุยเรื่อง mod นี้ก่อนแล้วกันเดี๋ยวค่อยพูดคุยขอเคลียร์ไอ้เจ้าซอมบี้ก่อนว่าแต่มันอยู่ไหน ชิบหายละ อยู่ไหนเนี่ย ฮะ มันทำอะไรเออ สูงใจจังวะ เออ ไอเชียแม่งไปทางไปพังประตูบ้านเขาพังอีเวน อืมดีงามแกะไอ้ที่มึงเลี้ยงมามันก็ออกมาละ เออเจริญ พี่แกก็ยืนอยู่ตรงนั้นแหละไม่ต้องทำเฮียอะไรแล้วจนกว่าจะมีคนไปตีแล้วก็ สุ่มไปโดนใครบางคนนี่แหละโดนลูกหลงไปก็โชคร้ายไปแล้วกันใครโดนก็โชคร้ายไป เอาจริงๆผมอยากจะลองยิงมากเลย อยากจะลองใช้กระสุนพี่แกมั่ง กระสุนครบเจ็ดนัดไหมเนี่ย แป๊บหนึ่งนะ อยากใช้สักนัดว่ะ ในหีบเนี่ย มีอยู่เจ็ดนัด แต่ไม่เอา เอาจากพี่แกแบบเทรดไปเลยอะ โอ้ย อืม โอเค ระวังแค่ไอ้ตัวนี้ก็พอละ แม่งอยู่ในบ้านเราอย่างนี้แม่งน่ากลัวชิบหาย โอเค เอาของไปเก็บให้เรียบร้อย เดี๋ยวเอาเหล็กไปหลอมด้วย ชาวบ้านแม่งเริ่มน้อยลงละ เริ่มจะกลายเป็นหมู่บ้านร้างแล้วเนี่ย พอพี่แกคนเดียวเลยเนี่ย ยิงแบบไม่ไม่คิดเลยอะ โดนตีปุ๊บแม่งสวนใครไปก็ไม่รู้ โอเค เอาของไปเก็บให้หมด โอ้โห ทำไมเบอร์รี่กูเยอะอย่างนี้เนี่ย เอ้า โอเค เอาไปเก็บให้หมด แล้วจากนั้นก็จะเอา จะลองทดสอบปืนดูซิว่ามันจะแรงขนาดไหน แต่มันก็น่าจะแรงจริงอะ <laughs> แค่ในบริษัทมันก็ถือว่าแรงแล้วนะ ดูซิในเกมนี้มันจะแรงขนาดไหน อยากจะลองเอาอีก mod หนึ่งมานะ แต่เดี๋ยวมันมันตีกันอะ mod มันตีกันมัน ลองเอามาใส่ดูแล้วแม่งโคตรมั่วเลย บางทีแบบแม่งบั๊กไม่มีเสียงอะไรบ้างไงล่ะ เออ ดีงาม เดี๋ยวค่อยทำอีกคลิปหนึ่งแล้วกัน เดี๋ยว ทานไปเก็บแล้วกัน โอเค มา จริงๆมันมีอาวุธทไวไลท์ดาบทไวไลท์นะ แต่มันยังไม่สมบูรณ์ แต่ texture นี่ก็ถือ ภาพปกตรงเนี้ยมันเป็นรูปปืน เอ ดับเบิลยู บี พี เนี่ย เออ แต่ถ้าถือโอ้โห แม่งอย่างเจ๋ง คือเจ๋งอ่ะ เนี่ย ถ้าตียังได้เลย ตีโคตรไกลอ่ะ ระยะนี้ยังโดนอ่ะ เดี๋ยวนะ คือก็ถือว่าไกลอยู่นะ แต่ damage ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ ทำไมรู้สึกเหมือนมันจะตีไม่ได้วะ เหมือนจะ bug อีกแล้วล่ะ เออ ช่างแม่ง คือลองแล้วมันตีไกลจริงแต่ damage นี่เท่ากับมือเลย รอให้มันอัปเดตดีๆกว่านี้ แล้วก็ texture ภาพด้วย อ๋อ นี่ไง พี เอ Box ว่าจะเอาไป trade หน่อยนะ เอ่อ เอาไปสักห้าอัน เพราะมันต้องใช้ห้าอัน โอเค มา ห้าอันสินะ ใช้แต้มห้าอันเลยเหรอ มา เชี่ยตรงนี้กูน่าจะลื้อออกดีไหมเนี่ย โอเคพี่ ขอแลกกระสุนหน่อย ขอกระสุนสักอัน thank you Bullet of the bullet by the the โอ้ชื่อนี่ ใคร ใครอ่านออกก็ ช่วยบอกทีว่ามันอ่านว่าอะไรบ้างนะ The อะไรเนี่ย The First Shoot เหรอ ไม่รู้นะ ภาษาเยอรมันหรือเปล่ายังไม่แน่ใจเลย โอเค เดี๋ยวว่าจะมาลองปืนแต่ขอหาเอ่อตัวทดลองสักตัวที่แน่ๆไม่ใช่พวกแกะแน่นอน พวกนี้แม่งยิ่งตายง่ายอยู่ ต้องซอมบี้หลายๆตัวหน่อยจะได้ยิงนัดเดียวได้นกสองตัว มันยิงทะลุนี่ อยากรู้ว่ามันจะแรงขนาดไหน ขอให้มันแรงๆหน่อยแล้วกัน อย่างนัดเดียวแม่งนกสองตัวเลยดีไหมเนี่ย <laughs> โอเค อืม อืม เอ๊ะ โอ้โห อืม ใช่อย่างที่คิดไหม โอ้โห ใช่จริงๆด้วยไอ้เชี่ย เดี๋ยวนะ ไม่ได้มีแค่ตัวเดียว โอ้ my god แม่งมีสองตัว อู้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 โอ้ โอ้ย จุกเลยกู แม่งยิงขึ้นฟ้า เอามา มา เชอรี่ รถเชอรี่เหรอ แดกแม่ง เออ ชีสัส โอ้โห ยิงโคตรแรง แม่งยิงธนูฝนธนูเลยเนี่ย อยากลองไหม แต่ยังไม่มั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์ว่าเลือดมันจะลดไปเท่าไหร่ แล้วมันอยู่ข้างล่างอ่ะ สองตัวด้วย ชิบหายละ แม่งมองด้วยนะ แต่มันไม่ยิง โอเค มันยิงละ เออโอ้โห มึงยังจะโดนอีก อือหือ ครึ่งหลอดนู่น แรงเกินไปละ อืม แม่งยิงแล้วด้วย ลองหน่อยแล้วกัน ดูสิ แต่ยังไม่เห็นเลือดเลยนะ แถบเลือดมันเท่าไหร่ยังไม่รู้เลย โคตรเชี่ยเลย เออ โอ้ ตรงนี้มีเหล็กไง อันหนึ่งก็ยังดีนะวะ Jesus เรือมันยังเต็มอยู่เนาะ โอเค ไหนฮะ เกิดเรายิงมันปุ๊บ โอ้โห เดี๋ยว ขอสักตัวก็พอละ ฟึบ กูลืมไปมึงต้องเป็นแนวนอน <laughs> ไม่ใช่แนวตรงอย่างนี้ ไอชิบหาย เหี้ยกูเสียฟรีเลยเวน โอ้ คือมึงก็อยู่ข้างล่างเนาะ แล้วกูยิงแบบแนว เห็นแม่งง้างรอเลยเนี่ยไอชิบหาย กูนี่หลบเลยพอมันง้างรอเนี่ย โอเค ยังไม่ ยังไม่ชัวร์ต้องเอาใหม่ คือมันยังเหลืออีกเยอะแหละ พีบ็อกอะ พีบ็อกอีกเยอะ ไปเอาเพิ่มแป๊บ โอเค เอามาอีกสักนัดหนึ่ง คือหีบนี้ว่าจะเก็บกระสุนทั้งเจ็ดนี้ไปสู้กับ Ender Dragon แต่ไม่รู้จะมีโอกาสได้ไปถึงไหม ก็แค่นี้ยังหา Enderman ยังไม่เจอสักตัว แล้วต้องไปนรกเพื่อเอาแท่งไฟมันอีก เพื่อเอาไปคราฟรวมกัน แล้วยังต้องใช้เท่าไหร่ก็ไม่รู้ที่มันจะไปเจอ จุดประตูของมันเนี่ย โอ้ เป็นหลาย part แน่นอน นอกจากว่า part ถ้าเกิด mod แม่งไม่พังซะก่อนนะ เออ ดีจริงๆ และมึงก็อยู่ข้างล่างด้วยนะ ไอ้เวร กูต้องเอากินใช่ไหมเนี่ยกูต้องเอา buff สองอันนี้ยิงเอาใช่ไหม ฮะ กูต้องดื่มเอาใช่ไหมเนี่ย มึงถึงจะคุ้มเนี่ย ฟัก มาคราวนี้กูซื้อมาเลยสามอัน โอ้ยมืดเฉย เออ เอาลองกับไอ้พวกซอมบี้ธรรมดาก็ได้วะ แต่ก่อนขอนอนแป๊บเฮ้ย อืมแม่งตีประตูอีกแล้วไอ้พวกเวรทำเป็นแต่ตีมึงเคาะเป็นบ้างไหมไอ้ชิบหาย ไอ้เหี้ยแม่งเข้าบ้านไปแล้วหนึ่ง เออ แล้วนั่นเสียงอะไรนี่ประตู ทำไมมึงตีอะไรวะเออโอ้โหเชี่ยอืมโอ้โหแม่งไม่ดรอปไอ้เวรไอ้เหี้ยกูแม่งมีดีเลย์ด้วยนะกูกูมีดีเลย์เวนเออ เออ ดีงาม เออ เสียคนไปเรียบร้อย เยี่ยม ไหน เจอ creeper ละ ขอลองสักนัดหน่อยดิ นิ่งๆนะ นิ่งๆโอ้ดอกเดียวตายเว้ย โอ้โห ดอกเดียวตายเว้ย แรง แรงอยู่ แรงอยู่ แต่อยากลองแบบนัดเดียวนกสองตัว มีไหม อืม ทีนี้มันก็มีทางประกอบคืนมาแล้ว อยากเจอซอมบี้กลายพันธุ์ว่ะ มันมีแต่ skeleton นะ ส่วนใหญ่มันจะเจอบ่อยก็ตรงแค่ถ้ำอ่ะ แล้วก็ตรงที่มืดๆ skeleton แม่งเจอบ่อยสุดละ มันมี Enderman ด้วยนะ แต่ค่อนข้างจะหายากอยู่ แต่ก็อย่าเจอเลยดีกว่า แม่งโคตรน่ากลัวนะ ยิ่งอึดด้วยอ่ะ skill แม่งก็โหดชิบหาย แยกร่างอย่างกับเป็นนารูโตะนุ่น แล้วยังมีเอฟเฟกต์ทำให้เรามึนเมาด้วยนะ โอ้โห ไอ้ลงนรกนี่ก็ยังมีหมูกลายพันธุ์อีก โอ้โห บอกเลยว่าน่ากลัวมากแต่ละตัว creeper กลายพันธุ์ก็ยังไม่เจอเลยนะ เจอแค่สองตัวคือไอ้ซอมบี้กลายพันธุ์กับ skeleton Enderman กับไอ้ creeper และไอ้หมูนี่ยังไม่เจอเลย อืม คืออยากเสกนะ แต่มันไม่เอาดีกว่า หรือถ้าอยากเสกนี่ก็ไม่รู้สิ อืม จะให้เสกดีไหม หรือรอแล้วก็เดินไปตามเดี๋ยวก็เจอเอง ยังไง เฮ้ย ให้ ให้คุณผู้ชมคอมเมนต์มาแล้วกัน ว่าให้ทำยังไง กูชักจะหลอนมึงแล้วนะ ไอ้เจ้าผู้ช่วยตัวน้อย เอ้ย กูเริ่มหลอนมึงแล้วนะ ส่วนไอ้กรอบรูปนี่คือโคตรไร้ประโยชน์เลย แต่ผมลองไปใช้ดู ตอนครั้งแรกที่ผมใช้นี่คือแบบอึ้งมาก ตอนแรกนึกว่ามันเพิ่มแถบเลือด แต่จริงๆไม่อะมันก็แค่ทำให้เห็น เห็นไหม พอมี ตอนนี้มีอยู่เจ็ด ตอนแรกยังมีอยู่เป็นอยู่สิบใช่ไหม ตอนนี้เหลือเจ็ด แต่พอโดน damage ปุ๊บ นั่น แม่งกลับมาเท่าเดิม เพื่อ เพื่อ ถ้าคนสร้าง mod นี้เห็นก็ช่วยแก้หน่อยนะ เอาให้มันแบบคุ้มๆหน่อย แล้วก็อาวุธด้วย texture อะไรพวกนี้แก้ให้หมดเลยนะ ผมยังมีอีกเยอะที่ยัง ยังไม่สมบูรณ์ ก็เกือบสมบูรณ์เกือบทุกอันแหละนะ ไอ้ The First Shoot นี่ก็โออยู่โออยู่เอฟเฟกต์ถือว่าใช้ได้ โอเค มีอีกเยอะไอ้อันไอ้ anomaly ที่ยังไม่ได้เอาออกมา ไอ้ตู้นี่ก็โคตร perfect ใช้งานได้ดีมาก กูละหาชิบหายเลยไอ้ไอ้ป้ายตัว คิดได้ไงเดี๋ยวโอ้โห ไอ้กุ้งเวรมึง มึงอย่าขวางหน้า โอ้เออ นั่นแหละ เออ คิดได้ไงดิ เออ เอ๊ะจะว่าไปในในโรบอทมันมีขึ้นหรือเปล่าวะ ถ้ามีที่กูฮาเลยนะ เออ ถ้ามีนี่ฮาเลย แต่น่าจะไม่มีอ่ะ ฝรั่งอีกคนเกาหลีคงไม่รู้จักหรอกมั้ง นี่คนไทยสร้างไง เออ นี่ก็น่าจะเลยเวลาแล้วล่ะ โอ้ นั่นจะขอพักไว้แค่นี้ก่อนแล้วกัน โอเค เดี๋ยวขอไปหาจุดดีๆที่ไปปิดคลิปกัน อ้าว อ้าว อืม โอเค ผมก็ขอพักเอาไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ หากใครชอบหรืออยากให้ทำคลิปต่อก็กดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดปุ่มติดตามเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆจากผม อย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งข้างๆกดปุ่มติดตามด้วย มันจะได้ขึ้นแจ้งเตือน โอเค และสำหรับวันนี้ผมขอบายไปก่อนนะครับ ลาไปก่อนนะครับ คุณคุณผู้ชมครับอ้อแล้วก็แถมหน่อยนึง ซึ่ง อ่า ใครเจอไอ้กระสุนนี้เข้าไปก็โชคดีครับ